แฟนหงส์เซ็งเลย รูเบน เนเวส เป้าหมายของ Liverpool ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลในลีกซาอุดิอาระเบียนะ เอาได้ยังไง อดีตแข้ง Liverpool วิเคราะห์สาเหตุที่สตาร์รายนี้ถูกคล็อปป์มองข้ามในขณะนี้ ในวัย เจ็ดสิบ ปี ซูเนสตำนาน Liverpool ร่วมทีมว่ายน้ำ ยี่สิบเอ็ด ไมล์ระดมทุน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะ โรมาโน่แฉแข้ง Liverpool ช่วยสโมสรโน้มน้าวจูดเบลลิงแฮมก่อนจะย้ายซบ Real Madrid ในขณะนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้สโมสร Liverpool ทีมดังขวัญใจมหาชนชาวไทยอาจจะต้องพบกับเรื่องสุดเซ็งในวันนี้เลยก็ว่าได้เมื่อมีข่าวว่าบรูเบน เนเวส นักเตะที่เคยตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของ Liverpool นั้น ตัดสินใจจะย้ายไปโกยเงินที่ลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังมีข่าวล่าสุดออกมาจากทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่เมื่อวานนี้โดยทางบรูเบน เนเวสกองกลางจากทางจูวูฟนะฮะนั้นได้บรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมกับทางด้านของสโมสรอัลฮิลาลทีมในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีมูลค่าในการย้ายทีมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านยูโร และแม้ว่ากองกลางรายนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับทางวูฟ การขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมได้ในราคาที่สูงมากถึง ห้าสิบห้า ล้านยูโรนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเป็นอย่างมาก นั่นเป็นเพราะที่ผ่านมานั้นมีหลายทีมในเกมพรีเมียร์ลีกต่างก็กำลังเตรียมจะยื่นข้อเสนอจำนวนที่ไม่ถึง สี่สิบ ล้านยูโรให้กับทางวูฟได้พิจารณา และที่สำหรับการ Liverpool นะฮะของพวกเรานั้นก็ถือว่าได้โรเบน เนเวสเป็นผู้เล่นในแผน บี ที่ทาง Liverpool เองได้เตรียมแผนงานเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้าหากเกิดกรณีที่พวกเขาพลาดในการคว้าตัวเคฟเฟนตูรามและก็มานูโกเน่เข้าสู่ทีมแล้วล่ะก็ Liverpool นั้นก็จะหันไปให้ความสนใจในตัวของโรเบน เนเวสทันที แต่จากการที่ในตอนนี้ตัวของโรเบน เนเวสตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียกับทางอัลฮิลาลไปแล้วนั้นทำให้ตอนนี้ Liverpool จำเป็นจะต้องมองหาตัวเลือกรายใหม่สำหรับเตรียมเอาไว้ในแผน บี รายต่อไปในขณะนี้ เพราะดีลในการย้ายทีมของโรเบน เนเวสกับ Liverpool นั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกต่อไปแล้ว เกล็น จอห์นสัน อดีตแบ็คขวา Liverpool เชื่อได้ว่าเหตุผลที่ทางเจอร์เก้น คล็อปป์มองข้ามฟาบิโอ คาร์วัลโญเป็นเพราะผลงานในตอนซ้อมไม่ดี รวมถึงมาตรฐานของทีมหงส์แดงนั้นแตกต่างกับทางฟูแล่ม โดย Liverpool เอาชนะหลายสโมสรชั้นนำของยุโรปเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางคาร์วัลโญจากทางฟูแล่มเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยมีการตกลงค่าตัวกันที่ประมาณ ห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามแข้งชาวโปรตุเกสเองก็ต้องอดทนกับปีแรกที่ยากลำบากภายใต้การคุมทีมของคล็อปป์โดยลงเล่นในตารางบอลพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้น สิบสาม นัด แต่ก็มีโอกาสได้อยู่ในสนามเพียงแค่ สามร้อยสี่สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งรวมแล้วน้อยกว่า สี่ เกมในครั้งนี้ ซึ่งทางเกนจอห์นสันมองว่าคล็อปป์เนี่ยไม่ประทับใจผลงานในการฝึกซ้อมของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี และดูเหมือนว่าสโมสรตัดสินใจฟาบิโอตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ว่าเรานั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น หลัง ประตูสโมสรเราสามารถจินตนาการได้เลยนะว่าเขาไม่เป็นที่ประทับใจในการฝึกซ้อมเพราะผมจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาเล่นกับทาง Liverpool นั่นคือตอนไหน มาตรฐานที่ Liverpool เมื่อเทียบกับทางฟูแล่มที่เขาเคยอยู่ก่อนหน้านี้แล้วมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงผู้เล่นบางคนสามารถทำได้ดีจริงๆกับทีมเล็กๆแต่เมื่อย้ายไปกับสโมสรใหญ่ก็อาจจะดูไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรนักมันมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งทั้งฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากทางถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตาม Liverpool ต้องการจะให้นักเตะออกไปหาประสบการณ์ในรูปแบบการยืมตัวมากกว่าการขายขาดโดยปฏิเสธข้อเสนอในการย้ายทีมแบบถาวรจากสโมสรไลป์ซิกไปแล้วในครั้งนี้ ตำนานแข้งหงส์แดง Liverpool ระดมเงินบริจาคร่วมล้านปอนด์จากการว่ายน้ำข้ามคลองนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งแกรมซูเนสตำนานแข้ง Liverpool เป็นส่วนหนึ่งในทีมผลัด หก คนว่ายน้ำข้ามช่องแคบระดมเงินได้ตามเป้าหมายมากถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปอนด์หรือราว สี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งอดีตกัปตันทีมหงส์แดงที่ปัจจุบันเป็นกูรูฝีปากกล้านะฮะร่วมแคมเปญระดมทุนให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคทางผิวหนังที่พบได้ยากและก็มีอาการเจ็บป่วยรุนแรงโดยเขาเป็นส่วนหนึ่งในทีม หก คนที่ผลัดกันว่ายน้ำในระยะทาง ยี่สิบเอ็ด ไมล์นับเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงกับอีก เจ็ด นาทีและมีการเล่นเซิร์ฟฉลองกันเมื่อพวกเขาไปถึงชายฝั่งของฝรั่งเศสได้สำเร็จมีการเปิดเผยนะว่าซูเนสในวัย เจ็ดสิบ ปีตัดสินใจที่จะตอบรับความท้าทายนี้เมื่อได้พบกับทางอิสรากริชเด็กสาววัย สิบสี่ ปีที่ป่วยเป็นโรคผื่นผีเสื้อซึ่งผิวหนังจะมีอาการระคายเคืองจนถึงขั้นพองและก็ฉีกขาดได้เมื่อถูกสัมผัสเพียงแค่เล็กน้อยและต้องเข้ารับการผ่าตัดไปนานมากกว่าแล้ว หกสิบห้า ครั้งในวัยเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น โรคนี้มันโหดร้ายที่สุดแล้วสำหรับใครบางคนที่อายุน้อยแบบนี้ต้องกล้าหาญนะและอิสราเองก็รู้ดีว่ามันมีผลต่อพ่อและก็แม่ของเธอและเธอช่วยเหลือพวกเขามันเป็นอะไรที่พิเศษเป็นอย่างมากหญิงสาวตัวน้อยที่คุณได้พบในวันนั้นเธอทำให้ผมเสียน้ำตาทุกครั้งที่ผมได้พบกับเธอมันเป็นโรคที่โหดร้ายที่สุดแล้วถ้าคุณเป็นโรคนี้คุณจะต้องตื่นมันในทุกๆเช้าและคร่ำครวญว่าทำไมต้องเป็นฉันซูเนสได้ใช้หมายเลขสิบเอ็ดที่ตนเองสวมเสื้อสมัยค้าแข้งเป็นเป้าในการบริจาคและสามารถระดมทุนได้สำเร็จที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ซึ่งจะถือจะถูกมอบต่อให้กับทางแคมเปญ Delivery A Life Free of Pants ทันต่อทันที ผมไม่สามารถจะขอบคุณคนที่บริจาคเข้ามาได้หมดหรอกนะผมรู้ว่ามันยากแค่ไหนเราอยู่ในช่วงวิกฤตชีวิตเรานั้นแสนยากลำบากเรากำลังรับการบริจาคจากผู้คนที่รู้นะว่าสิ่งเหล่านี้มันเลวร้ายแค่ไหนบอกว่าคนอีกนับล้านคนจะรู้ว่าอาการโรคนี้เป็นอย่างไรและก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเสนอความช่วยเหลือมันมอบความรู้สึกที่แท้จริงให้กับเราว่าเรานั้นประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างมันอบอุ่นหัวใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับเทียร์วันได้ออกมาเปิดเผยได้ว่าจอร์แดน แฮนเดอร์สันกัปตันทีม Liverpool ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการโน้มน้าวจูดเบลลิงแฮมให้ย้ายมาค้าแข้งยังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่จะเปิดตัวกับทาง Real Madrid เมื่อสัปดาห์ก่อนซะอีกนะโดยหงแดงเนี่ยตกเป็นข่าวว่าต้องการตัวกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแล้วโดยยกให้แข้งรายนี้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพซัมเมอร์นี้แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ต้องถอนตัวไปเนื่องจากไม่สามารถสู้ค่าตัวที่ทีมเสือเหลืองตั้งเอาไว้ได้อย่างไรก็ตามโรมาโน่เองก็ได้ออกมาพูดถึงช่วงก่อนที่ทางเบลลิงแฮมตัดสินใจย้ายไปที่ Real Madrid โดยเขาบอกว่าจอร์แดน แฮนเดอร์สันได้พยายามช่วยต้นสังกัดในการโน้มน้าวแข้งรุ่นน้องให้ย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์หลายครั้งในช่วงที่ทั้งคู่นั้นติดทีมชาติอังกฤษด้วยกันเมื่อช่วงซีซั่นก่อนผ่านทางเว็บไซต์ Crack Offside แน่นอนว่าเบลลิงแฮมเป็นคนที่ถูกพูดถึงในเรื่องของการโดนทาบทามจากผู้เล่นจากสโมสรอื่นเมื่อเขาพูดถึงการเปิดตัวกับทาง Real Madrid เมื่อสัปดาห์ก่อนตามจริงแล้วเขาตัดสินใจว่าจะย้ายไปที่ Real Madrid ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนแล้วเป็นเรื่องปกติที่ผู้เล่นพยายามจะโน้มน้าวนักเตะทีมชาติคนอื่นๆหรืออดีตเพื่อนร่วมทีมให้ย้ายตามเข้ามามันไม่ใช่อ่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยแต่เบลลิงแฮมนั้นตัดสินใจอย่างชัดเจนไปแล้วโดยนักเตะอย่างทางจอร์แดน แฮนเดอร์สันและก็เออร์ลิง บาฮาแลนทั้งคู่นั้นเคยมีการพูดคุยเรื่องของอนาคตของเบลลิงแฮมแต่ว่าไม่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นอย่างมากและไม่ใช่จุดชี้ขาดอะไรสำคัญมากมายนักที่นักเตะตัดสินใจในการย้ายหรือไม่ย้ายโรมาโน่คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ หลังจากมีข่าวว่าเบรนดอน ร็อดเจอร์อดีตนายใหญ่เก่าของ Liverpool และก็เลสเตอร์เตรียมกลับไปรับงานคุมทีมกลาสโกว์เชลติกเป็นคำรบที่สองบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษก็ออกราคาทริปเปิลแชมป์ให้แฟนบอลได้เสี่ยงโชคกันทันทีซึ่งบิรอตที่โดนจิ้งจอกสยามปลดออกจากตำแหน่งเมื่อปลายซีซั่นที่ผ่านมาหลังจากที่พาทีมร่วมลงไปอยู่ในโซนชั้นตกอ่าโซนตกชั้นกลายเป็นตัวเต็งที่จะกลับไปคุมทีมมาร์คลายขาวเขียวซึ่งพวกเขาเองก็เพิ่งจะปล่อยอังเก้ปอสเซโกกูนายใหญ่คนล่าสุดไปคุมทีมท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์หนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์ทันทีที่มีข่าวหลุดออกมาเบ็ดสามหกห้าก็ได้ออกราคานะฮะทริปเปิลแชมป์ของโรเจอร์รวมทั้งอัตราต่อรองที่จะพาเชติกเนี่ยไร้พ่ายในฤดูกาลหน้าอีกด้วยสำหรับราคาในการคว้าสามแชมป์ของลีกสูงสุดของทางสกอตแลนด์นั้นได้แก่สกอตติชพรีเมียร์ลีกสกอตติชคัพและก็สกอตติชลีกคัพนั่นอยู่ที่ สิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจากสิบไม่รวมทุนในขณะที่ราคาที่ไม่แพ้ใครทั้งฤดูกาลอยู่ที่ ยี่สิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจากยี่สิบไม่รวมทุนและอัตราต่อรองที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอยู่ที่ แปดต่อสิบเอ็ด แทงสิบเอ็ดจ่ายแปดไม่รวมทุนโดยอดีตนายใหญ่หงแดงเคยรับงานคุมเชลติกในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า และสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ถึงสองสมัยในช่วงซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด มาแล้วก่อนจะอำลาทีมอย่างกระทันหันเพื่อมาคุมเลสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ